พี่เริ่มจ่ายเงินหลักล้านอะในการซื้อพระครั้งแรกเนี่ยพี่ตอนพี่อายุประมาณเท่าไหร่ คือการจ่ายเงินล้านแรกของผมเนี่ยแม่งใจเต้นมากนะตอนนั้นพี่เป็นไหม
ก็เป็นนะเป็นนะเป็นเป็นเป็น
เป็นไหมเป็นไหม เออ
เพราะว่า พี่เล่นมาตั้งแต่พระสมเด็จบางขุนพรหมมันยังองค์ไม่แพงอะตอนนั้น200,000 กว่า
อ่า อ๋อ200,000 กว่า
สวยๆนะ
แล้วจ่ายพระหลักล้านเนี่ยพี่จ่ายอะไรองค์แรกเลยมันต้องจำได้ไหม
แรกเลยอะ ก็สมเด็จเนี่ยแหละ
วัดระฆัง
ฐานแซม
ฐานแซม
อ่า
อ่า
องค์ตอนขึ้นเกือบเกือบล้านอะ8-9
แล้ว
แสนอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ระทึกไหมพี่
นะ
ระทึกไหม
อุ้ยแต่ไม่ค่อยระทึกนะตอนนั้นเพราะว่าเพราะเราเล่นไม่ใช่มันเราเล่นมานานแล้วเราจ่ายองค์หลักแสนมานานแล้วไง
เพราะเราดูแท้อยู่แล้ว อืม อ๋อเราซ้อมมาอยู่แล้ว
เออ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 เราไม่ได้มาสตาร์ทแล้วเป็นล้านอ่ะคล้ายๆว่าตอนที่เราเล่นเขายังไม่เป็นล้าน
อืม อืม
แล้วเราก็ซื้อขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งตอนหลังเขาขึ้นมาเป็นล้านเนี่ยเราก็เฉยๆแล้วอ่ะ
อืม วัดระฆังพิมพ์ใหญ่อะสมัยพี่เคยได้ยินเขาขายกันแพงสุดเท่าไหร่
วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ตอน
พิมพ์ใหญ่ มันถือว่าเป็นที่สุดของพระแล้วไหมพี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่
ที่พี่เล่นใหม่ๆแล้วก็องค์หนึ่ง5-6 แสนอะไรอย่างเงี้ย
5-6 แสน
เออ
อันนี้ต้องปีประมาณอะไรพี่พศ2520 2520กว่า
ใช่20 กว่า
20 กว่าใช่ไหมโอ้โห
พี่ซื้อองค์หนึ่ง
อืม
ที่ เออแถวร้านเลี่ยมพระแถวบางแค
อืม
แถวบ้านพักคนชรา
อ่าตลาดบางแค
อ่าอ่า คือพี่ชอบไปเดิน ที่ร้านเลี่ยมพระนะ
อืมอืม
แล้วก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งแต่เขาโตกว่าพี่นะ
อืม
ตอนนั้นพี่น่าสัก17 18อ่ะ
อ่าอ่า
อ่า
อืม
เขาเอาไปให้คนเลี่ยมพระดู
อืม
คนเลี่ยมพระบอกว่า ตีเท่าไหร่เพราะว่าเนื้อจัดดีเขาว่า20,000 โอ้โหแพงมากเลย20,000
อืม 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 20,000
เออเขาก็ไม่สนใจเขาไปพอดีพี่ไปปุ๊บเขาบอกเอ้ยต้าต้า ไอ้หนุ่มคนนั้นมันมีสมเด็จองค์หนึ่งอ่ะเนื้อจัดดีเนี่ยพี่เลยเดินไปสะกิดบอกพี่
อืม อืม ผมขอดูหน่อย
พี่ มีพระสมเด็จเหรอเห็นพี่เลี่ยมพระเขาบอก
อืม
เขาบอกว่ามีเขาควักกระเป๋าให้พี่ดูพี่ดู
อืม
โอ้โห แท้เลยเว้ย
วัดระฆัง
เออวันละครั้ง
อืม
พิมพ์ใหญ่ด้วยเออแล้วพี่เอาเท่าไหร่เขาบอก20,000
พิมพ์ใหญ่ด้วยเหรอ อืม
เนี่ย 15,000เลยไหมพี่
อืม
เราก็กล้าสวนเลยนะเออ
ต่อเลยนะสวนเลย
เออสวนเลย15,000เลยไหมพี่เขาบอกเฮ้ยน้องพี่ต้องการใช้เงินเหรอขอ17,000แล้วกัน
อืม
อ่า
อืม
แล้วบอกได้ได้ได้พี่17,000แต่พี่ต้องเดินไปกับผมป้ายรถเมล์หนึ่งนะไปธนาคารออมสินเพราะพี่พกเงินด้วย
ต้องไปธนาคารออมสิน 17,000สมัยกัน
เออ เออ ไปเบิก
มีแต่แบงค์500
พี่ไป500พี่ก็พาเขาเดินไปย้อนไปป้ายรถเมล์หนึ่งพอไปออมสินเสร็จก็เบิก18,000
อืม อืม
เบิก18,000มันก็ไป500อ่ะ
อืม
แล้วก็นับให้มัน17,000แล้วก็เหลือสองใบแล้วก็ใส่กระเป๋า
อืม อืม อืม
บอกให้น้องเดี๋ยวว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย พี่ขออีก500
เฮ้ยขออีก 500
ต่ออีก ขอ500เห็นเรามีสองใบ
อ่าอ่า
โอ้โห เราว่า
อ่าอ่าอ่า
โอ้
แล้วองค์นั้นซื้อมาเสร็จไปไหนต่อพี่
เข้าท่าพระจันทร์เลย
เข้าท่าพระจันทร์